สวัสดีค่ะพบกับช่อง Tulip Channel นะคะ วันนี้นะคะเราก็จะไปฉีดวัคซีนเข็ม 3 นะคะ นั่นคือไปบูธวัคซีนนะคะ ไปดูกันเลยนะคะว่าจะไปยังไงที่ไหนเอ่ย พี่ดาวทีมค่ะ ไปด้วยกันอีกแล้ว ไปกันเลย
A few moments later. 2,000 years later.
ตอนนี้เราก็ได้ถึงโรงพยาบาลกุมภวาปีแล้วนะคะ เราก็จะไปฉีดวัคซีนกันนะคะ ค่ะไฟเซอร์ค่ะ ค่ะ แล้วพอเรากรอกเอกสารเสร็จนะคะ แล้วเราก็ต้องถูกซักประวัติอีกรอบหนึ่งนะคะ นี่นะคะ
8万回モノマネを続けた後。
พอซักประวัติเสร็จนะคะ เขาก็จะให้เรามานั่งรอที่ตรงเก้าอี้สีแดงนะคะ มานั่งรอ แต่ว่าเร็วมากเลยนะคะ แป๊บเดียวก็เข้ามาจากจุดแรกมาถึงจุดนี้ก็แป๊บเดียวค่ะ โอเคค่ะ มาได้เลยนะคะทุกคน คุณพี่พยาบาลใจดีมากเลยนะคะ โอเค ขอบคุณนะคะ
เอาคิวฉัน
ค่ะ แล้วพอฉีดเสร็จแล้วนะคะ ก็ต้องมานั่งรอดูอาการนะคะ 30 นาทีว่าเป็นยังไงบ้าง เดินเข้ามารอคิวไม่นานเลยนะคะ ประมาณ 5 นาทีน้องก็ได้ฉีดแล้วอะแป๊บเดียวเอง เดี๋ยวมาดูอาการนะคะว่าจะเป็นยังไงกันนะคะ
พุทธังอรัตนานังธัมมังอรัตนานังสังฆังอรัตนานัง
นี่นะคะ แล้วคุณหมอก็จะเรียกชื่อนะคะ ให้ไปรับใบฉีดวัคซีนนะคะ นี่นะคะ แล้วคุณหมอก็จะให้ใบแบบนี้มานะคะ เพื่อยืนยันว่าเราฉีดวัคซีนแล้วกี่เข็มนะคะ เป็นไงบ้างทับทิม ชิวๆไหม
ไม่เจ็บเลยค่ะ
ไม่เจ็บเลยนะคะ
8万回モノマネを続けた後。
สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็ฉีดเสร็จแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะคะ ได้ใบมาแล้วก็ได้น้ำเปล่า1ขวดนะคะ เขาให้มากินด้วย ค่ะสำหรับใครนะคะ ที่ชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง TULIP Channel ด้วยนะคะ แล้วก็พิมพ์คอมเมนต์มานะคะว่าอยากให้ Tulip ทำอะไรไปที่ไหน แล้วเราก็จะไปกันค่ะสำหรับคลิปนี้ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย